สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกท่านผู้ชมช่องฝึกคิดสูตรหวยเงินล้านค่ะ วันนี้เราจะมาดูหลักหน่วยล่างงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมหกสี่นะคะซึ่งงวดที่แล้วงวดวันที่สิบหกกรกฎาคม ก็ ให้ไว้ทั้งหมดสี่สูตรปรากฏว่าตัวที่มันชนกันครบทั้งสี่สูตรนั้นไม่ไม่มันไม่มานะคะ เราชนครบสี่สูตรก็คือเลขสองแต่เลขที่ออกคือเจ็ดศูนย์หลักหน่วยคือศูนย์มันเข้าตัวสำรองตัวนี้นะคะตัวที่มันรองก็คือ สูตรที่หนึ่งตรงนี้นะคะมีสี่สูตรนะคะเข้า สามสูตรก็คือสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองและสูตรที่สามนะคะส่วนสูตรที่สี่นั้นไม่เข้านะคะเรามาดูค่ะว่าทั้งสามสูตรนี้จะเดินต่อได้อีกไหมมันจะเข้าหรือไม่นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะสูตรนี้มีไว้ เป็นเพียงแค่แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะไม่การันตีว่ามันจะถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอให้เพื่อนใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะจะถูกหรือผิดนั้นไม่ทราบทุกอย่างพูดไปตามสูตรเท่านั้นนะคะดูสูตรแรกก่อนนะคะสูตรนี้เดินดีมาก สูตรนี้เดินดีมากนะคะคำนวณทั้งหมดยี่สิบสองงวดก็เข้ายี่สิบสองงวดนะคะยังไม่เคยหลุดเลยสำหรับสูตรนี้แล้วก็มันก็มีโอกาสมาครบสิบหน่วยได้สูงสิบเอ็ดงวดรวดแล้วนะคะสำหรับสูตรนี้เรามาดูงวดของวันที่สิบหกกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะที่มาที่ไปของสูตรของเราก็ใช้ให้ดูเส้นสีน้ำเงินข้างบนนี้นะคะ เราจะใช้หลักหน่วยล่างบวกด้วยหลักร้อยของสามตัวครั้งที่หนึ่งนะคะ หลักหน่วยล่างคือเก้า บวกด้วยหลักร้อยของสามตัวครั้งที่หนึ่งนะคะก็คือเจ็ด เป็นเก้าบวกเจ็ดนี้ได้เท่ากับสิบหกเอาเฉพาะหลักหน่วยมาคือหกเป็นเลขเด่นตัวแรก ส่วนเลขเด่นตัวที่สองบวกหนึ่งเป็นเจ็ดตัวที่สามบวกหนึ่งเป็นแปดตัวที่สี่บวกหนึ่งเป็นเก้าตัวที่ห้าบวกหนึ่งเป็นสิบเอาหลักหน่วยมาคือศูนย์ตัวที่หกบวกหนึ่งเป็นหนึ่งตัวที่เจ็ดบวกหนึ่งเป็นสอง สูตรนี้มีเลขเด่นทั้งหมดเจ็ดตัวนะคะมีโอกาสมาครบสิบหน่วยล่างได้ถึงสิบเอ็ดงวดรวดนะคะสูตรนี้เข้าหลักหน่วย เข้าหลักหน่วยมาแล้วยี่สิบสองงวดนะคะมันจะเข้าเป็นงวดที่ยี่สิบสามหรือไม่เราก็ไปลุ้นกันนะคะ ทีนี้เรามาดูสูตรที่สองนะคะสูตรที่สองให้ดูเส้นสีแดง เส้นสีแดงนี้นะคะเราจะใช้หลักหน่วยล่างบวกด้วยหลักสิบของสามตัวครั้งที่สี่นะคะ หลักหน่วยล่างคือเก้า บวกด้วยหลักสิบของสามตัวครั้งที่สี่ก็คือหนึ่ง เก้าบวกหนึ่งได้เท่ากับสิบเอาเฉพาะหลักหน่วยมาคือศูนย์เป็นเลขเด่นตัวแรก เลขเด่นตัวที่สองบวกค่าคงที่สองได้เท่ากับสอง เลขเด่นตัวที่สามบวกค่าคงที่หนึ่ง ได้เท่ากับ สาม เลขเด่นตัวที่สี่ เราจะบวกค่าคงที่หนึ่ง ก็ได้เท่ากับ สี่ เลขเด่นตัวที่ห้าบวกค่าคงที่สองได้เท่ากับหก สูตรนี้มีเลขเด่นเพียงแค่ห้าตัวเท่านั้นนะคะ ศูนย์ สอง สาม สี่ หก เป็นเลขเด่นของหลักหน่วยล่างงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกสี่สูตรที่สองนะคะสูตรที่มันเข้าในงวดที่แล้วนะคะ ต่อไปดูสูตรที่สาม สูตรที่สามเราจะดูเส้นสีเขียวตรงนี้นะคะ เราจะใช้หลักร้อยบวกหลักสิบและก็บวกหลักหน่วยของสามตัวครั้งที่สอง หลักร้อยคือศูนย์นะคะ หลักสิบคือเจ็ดหลักหน่วยคือสาม ศูนย์บวกเจ็ดบวกสามได้เท่ากับสิบเราก็จะเอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือศูนย์เป็นเลขเด่นตัวแรก เลขเด่นตัวที่สองบวกหนึ่งได้หนึ่งตัวที่สามบวกหนึ่งได้สอง ตัวที่สี่บวกหนึ่งได้สามตัวที่ห้าบวกหนึ่งได้สี่ ตัวที่หกบวกหนึ่งได้ห้า สูตรนี้มีเลขเด่นหกตัวนะคะก็คือศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเป็นเลขเด่นของหลักหน่วยล่างงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกสี่สูตรที่สามทั้งสามสูตรนี้ตัวที่มันชนกันก็คือ มีอยู่ ครบสาม ครบครบทั้งสามสูตรก็จะมีศูนย์นะคะแล้วก็มีสอง มีชนกันครบสามสูตรมีสองตัวก็คือศูนย์กับสองผลปรากฏว่าเลขที่ออกคือเจ็ดศูนย์ หลักหน่วยคือศูนย์นะคะสูตรที่หนึ่ง มีศูนย์นะคะ สูตรที่สอง มีศูนย์สูตรที่สามมีศูนย์ เอาละค่ะเมื่อทั้งสามสูตรนี้ มันผ่านด่านมาแล้วมันถูกนะคะมันเข้า เราก็ไปดูสูตร ที่หนึ่งของงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมต่อเลยนะคะว่าสูตรจะเดินต่อได้ถึงยี่สิบสามงวดไหมนะคะแล้วมันจะมาครบสิบหน่วยได้อีกหรือไม่นะคะ สำหรับสูตรที่หนึ่งเส้นสีน้ำเงินข้างบนตรงนี้นะคะ เส้นสีน้ำเงินเราจะใช้ หลักหน่วยล่างบวกด้วยหลักร้อยของสามตัวครั้งที่หนึ่ง หลักหน่วยล่างคือศูนย์ หลักร้อยครั้งที่หนึ่งคือหนึ่ง ศูนย์บวกหนึ่งได้เท่ากับหนึ่งเป็นเลขเด่นตัวแรกเลขเด่นตัวที่สองบวกหนึ่งเป็นสองตัวที่สามบวกหนึ่งเป็นสามตัวที่สี่บวกหนึ่งเป็นสี่ตัวที่ห้าบวกหนึ่งเป็นห้าตัวที่หกบวกหนึ่งเป็นหกตัวที่เจ็ดบวกหนึ่งเป็นเจ็ด สูตรนี้มีเลขเด่นอยู่เจ็ดตัวก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเป็นเลขเด่นของหลักหน่วยล่างงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมหกสี่นะคะ มีโอกาสมาครบสิบหน่วยได้สูงมากนะคะจะครบ สูตรสูตรนี้จะครบงวดที่สิบสองได้ไหมสำหรับสิบหน่วยนะคะเราก็ไปลุ้นกันนะคะ ต่อไปดูสูตรที่สอง สูตรที่สองดูเส้นสีแดงนะคะเส้นสีแดงตรงนี้ เราจะใช้หลักหน่วยล่าง บวกด้วยหลักสิบของสามตัวครั้งที่สี่นะคะ หลักหน่วยล่างคือศูนย์ หลักสิบครั้งที่สี่คือสอง ศูนย์บวกสองได้เท่ากับสองเป็นเลขเด่นตัวแรก เลขเด่นตัวที่สอง บวกค่าคงที่สองเป็นสี่ ตัวที่สามบวกหนึ่งเป็นห้า ตัวที่สี่บวกหนึ่งเป็นหก ตัวที่ห้าบวกหนึ่งเป็น เจ็ด สูตรนี้สูตรที่สองนี้มีเลขเด่นเพียงแค่ห้าตัวนะคะ สอง สี่ ห้า หก เจ็ด สูตรนี้เข้ามาแล้วสิบสามงวดนะคะ มันจะเข้าถึงงวดที่สิบสี่ไหม เราก็ไปลุ้นกันนะคะ ต่อไปเราจะมาดูสูตรที่สามนะคะ สูตรที่สาม ก็คือเส้นสีเขียวนี้นะคะ เราจะใช้หลักร้อยบวกหลักสิบ และก็บวกด้วยหลักหน่วยของสามตัวครั้งที่สอง หลักร้อยคือศูนย์ หลักสิบคือห้า หลักหน่วยคือแปดนะคะ ศูนย์บวกห้าบวกแปดได้เท่ากับสิบสาม เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือสามเป็นเลขเด่นตัวแรก เลขเด่นตัวที่สองบวกหนึ่งเป็นสี่ ตัวที่สามบวกหนึ่งเป็นห้า ตัวที่สี่บวกหนึ่งเป็นหก ตัวที่ห้าบวกหนึ่งเป็นเจ็ด ตัวที่หก บวกหนึ่งเป็น แปด มีเลขเด่นอยู่หกตัวนะคะสำหรับสูตรที่สามก็คือ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เป็นเลขเด่นของหลักหน่วยล่างงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมหกสี่สูตรที่สามเรามาดูทั้งสามสูตรค่ะว่าทั้งสามสูตรนี้มีตัวที่ชนกันบ้างไหม เอาละค่ะท่านผู้ชมเห็นไหมคะว่าตัวไหนที่ชนกันบ้าง หนึ่ง ไม่มีตัวชนเลยนะคะ สอง มีชนกันสองสูตร สาม มีชนกันสองสูตร สี่ มีชนกัน สามสูตรนะคะตัวแรกคือสี่นะคะชนกันสามสูตรแล้วนะคะสำหรับตัวแรก ต่อไปมีสูตรมีตัวที่สองไหม ตัวที่สอง ห้า หนึ่ง สอง สาม ห้าชนกันอีกสามสูตรนะคะ แล้วตัวที่สี่อ่าตัวที่สามมีไหม หนึ่ง สอง สามโอเคหกชนกันสามสูตรนะคะ โอเคต้องขออภัยนะคะสูตรที่สองนี้นะคะสูตรที่สองบวกบวกผิดนะคะ ตัวที่ห้าตอนเราต้องบวกค่าของที่สองนะคะหกบวกสองได้เท่ากับแปดนะคะต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะคะสำหรับท่านที่ดู คนที่ดูไม่จบ ก็จะไม่เห็นความผิดพลาดหรือความผิดพลาดก็อาจจะรู้สึกขัดใจนิดหน่อยนะคะ สูตรที่สองนะคะเราจะได้เลขเด่นอยู่ห้าตัวนะคะ ได้สองนะคะตัวที่สองบวกสองได้สี่ตัวที่สามบวกหนึ่งได้ห้าตัวที่สี่บวกหนึ่งได้หกตัวที่ห้าบวกสองได้แปดนะคะนี่คือเลขเด่นของสูตรที่สองนะคะสอง สี่ ห้า หก แปด ก็ ตอนแรกบวกหนึ่งได้เจ็ดนะคะทีนี้เอาให้มันถูกนะคะก็คือแปดนะคะ สรุปแล้วตัวที่มันชนกัน ทั้งสามสูตรมีเพียงแค่สามตัวเท่านั้นนะคะสามตัวนี้นะคะคือ สามตัวนี้คือหลักหน่วยล่างนะคะสี่ ห้า หกคือหลักหน่วยล่างเลขเด่นหลักหน่วยล่างชนกันสามสูตรนะคะถ้าสมมุติว่า สามตัวนี้ไม่มาโอกาสตัวที่จะมาแทนนะคะตัวที่รองลงมาก็คือ สองนะคะสองชนกันสองสูตรคือสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สอง แล้วก็ สามก็ชนกันสองสูตรสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สี่สูตรที่สามนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเจ็ด เจ็ดก็ชนกันสองสูตรนะคะสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สาม แล้วก็อีกแปดตัวหนึ่งนะคะ แปดชนกันสองสูตรสูตรที่สองกับสูตรที่สามนะคะ ทีนี้เราก็จะได้เลขเด่นแล้วเด่นที่สุดก็คือสี่ ห้า หกนะคะส่วนตัวรองที่มันชนกันสองสูตรก็คือสอง สาม เจ็ดและแปด ก็เป็นเจ็ดตัวนะคะเจ็ดตัว เรามาดูสถิติของสูตรแรกก่อนนะคะ จริงๆแล้วสูตรนี้มันเข้ามาแล้วยี่สิบสองงวดนะคะท่านผู้ชมลองย้อนกลับทำย้อนกลับไปดูนะคะว่ามันเป็นจริงตามที่ดิฉันพูดหรือไม่นะคะแต่ว่าจะโชว์ให้แค่ถึงวันที่สิบหกธันวาคมเท่านั้นนะคะก็เดินดีตลอดไม่มีผิดเลยนะคะยังไม่หลุดเลยนะคะยี่สิบสองงวด ทีนี้โอกาสที่จะมาครบสิบหน่วยได้สูงมากนะคะตั้งแต่เจ็ดสิบเนี่ยก็มาครบนะคะอันนี้มันเป็นสูตรปักหลักหน่วยนะคะสูตรปักหลักหน่วยแต่ว่าที่มันเริ่มเข้าอย่างต่อเนื่องจริงๆนะคะก็คือ งวดนี้นะคะก็คือ สามสิบเก้ามาครบนะคะงวดของวันที่สิบหกกุมภาพันธ์แล้วก็ วันที่หนึ่งมีนา เจ็ดสามมาครบต่อมา หนึ่งเก้ามาครบนะคะงวดวันที่หนึ่งเมษา ศูนย์ห้ามาครบนะคะสิบหกเมษา ห้าหกก็มาครบนะคะแล้วก็ วันที่สองพฤษภาหนึ่งแปดมาครบนะคะสิบหกพฤษภาหนึ่งสี่มาครบ หนึ่งมิถุนา สี่ห้ามาครบสิบหกมิถุนาหนึ่งเจ็ดมาครบ หนึ่งกรกฎาคม สองเก้ามาครบล่าสุดสิบหกกรกฎาคมเจ็ดศูนย์มาครบเห็นไหมคะสูตรนี้เข้าครบสิบหน่วยถึงสิบเอ็ดงวดรวดแล้วนะคะแล้วงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมเจ็ดตัวนี้มันจะมาครบสิบหน่วยได้อีกหรือไม่นะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะ เลขมันอาจจะเยอะจริงๆมันอาจจะเยอะแต่ว่าถ้ามันเยอะแล้วมีเจ็ดตัวมาครบถึงสองตัว มันก็น่าลุ้นนะคะเราก็ลองเอาสูตรนี้ไปชนกับสูตรอื่นแล้วเราก็ดึงเฉพาะเลขเด่นออกมานะคะแล้วก็เอาเลขเด่นที่เราได้ไปเทียบกับแต้มนะคะไปเทียบกับแต้มจับกับแต้มว่าแต้มไหนมันน่าจะเข้านะคะ เอาอย่างนี้นะคะถ้าสมมติว่าดูเฉพาะสูตรนี้นะคะดูเฉพาะสูตรนี้ถ้าสมมติว่าสูตรนี้มันมาครบสิบหน่วยได้จริง แต้มที่ อ่ะเลขเด่นของหลักหน่วยที่เด่นๆก็คือสี่กับห้ากับหกนะคะสี่กับห้ากับหกถ้าเราไปจับแต้มนะคะถ้าเราสมมติว่าเราไปจับแต้ม แต้มเราได้เลขเด่นก็คือ สองกับเก้านะคะแต้มได้สองกับเก้า ถ้า ถ้าหลักหน่วยคือห้า แต้มเก้าก็จะได้สี่ห้านะคะ ถ้าหลักหน่วยคือ สี่ ก็จะเป็นห้าสี่นะคะก็จะเป็นกลับกันเป็นห้าสี่ แล้วก็ หลักหน่วยเป็นสี่ก็จะเป็นแปดสี่อย่างนี้นะคะแล้วหลักหน่วยเป็นหกเราก็จะได้หกหกแต้มสองนะคะแต้มสอง หลักหน่วยเป็นหกหรือหลักสิบเป็นหกก็จะได้หกสาม อ่าสามหกนะคะเป็นสามหกนี่คือเรายังไม่ได้จับเรายังไม่เห็นหลักสิบนะคะเรายังไม่เห็นหลักสิบเราก็จะได้อันนี้ก่อนแล้วก็ ถ้าเป็นห้าล่ะ ก็จะได้เป็นเจ็ดห้าเป็นแต้มสองนะคะเจ็ดห้า เราก็จะได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เบื้องต้นเราจะมีอยู่ห้าชุดก่อนนะคะเบื้องต้นเราจะมีห้าชุดก่อนถ้าเราเอาเฉพาะและเลขเด่นหลักหน่วยนะคะสี่ ห้า หก เลขเด่นหลักหน่วยสี่ ห้า หกเราก็จะได้สาม หก สี่ ห้า ห้า สี่ แปด สี่แล้วก็เจ็ด ห้านะคะทีนี้ เอาละค่ะ เรามาเทียบกับสูตรนี้บ้างสูตรที่มันครบสิบหน่วย ถ้าได้ถ้าสมมติว่าสูตรนี้มาครบสิบหน่วยได้จริงนะคะ เราก็จะได้แต้มเก้าก็คือสี่ ห้าหรือห้า สี่หรือสาม หก นะคะแล้วก็เจ็ด ห้าเห็นไหมคะครบในนี้เลย ถ้าสูตรนี้เข้าต่อนะคะถ้าสูตรนี้เข้าต่อเราก็จะได้เท่านี้ถ้าสมมุติว่าเราเชื่อว่าแต้มสองกับเก้ามันจะเข้านะคะเราก็เล่นแค่ สาม หก เจ็ด ห้า สี่ ห้า ห้า สี่ นี่นะคะ ตอนนี้ยังไม่ทราบหลักสิบนะคะเราทราบแค่หลักหน่วยนะคะทีนี้เรามาดูสูตรที่สองต่อ สูตรนี้เข้าสิบสองงวดนะคะคำนวณสิบห้างวดเข้าสิบสองงวด หลุดไปสามงวดนะคะเริ่มตั้งแต่เดือน ธันวาคมนะคะ ก็จะหลุดในงวดของวันที่สามสิบธันวาหนึ่งงวดแล้วก็ สิบหกกุมภาหลุดอีกหนึ่งงวดแล้วก็มาหลุดหนึ่งเมษาหกสี่อีกหนึ่งงวดนะคะสูตรนี้มันอาจจะหลุดบ่อยนะคะแต่ว่ามันก็ยังเข้ามาได้อีกเหมือนเดิมนะคะวันที่สิบหกเมษา มันก็เดินดีต่อเนื่องนะคะเดินดีต่อเนื่องแล้ว หกเจ็ด งวดนะคะ ทีนี้ต่อไปงวดของวันที่หนึ่งสิงหาคมมันจะเดินต่อไหมเลขเด่นเพียงแค่ห้าตัวเท่านั้นคือสอง สี่ ห้า หก แปด มันจะมาไหมนะคะสำหรับสูตรนี้เราก็ไปลุ้นกันนะคะว่ามันจะมาได้อีกหรือไม่นะคะสำหรับสูตรนี้แล้วสูตรที่สามนะคะ สูตรที่สามสิบแปดงวดรวดยังไม่เคยหลุดอีกนะคะสำหรับสูตรนี้มีเลขเด่นอยู่หกตัว เพื่อนๆลอง ย้อนกลับไปดูก็ได้นะคะว่าดิฉันทำได้พูดจริงไหมนะคะสำหรับสูตรนี้จริงๆแล้วเราทำย้อนกลับไปไกลกว่านี้นะคะแต่ว่าที่โชว์ให้ดูโชว์ให้เพียงแค่สิบหกธันวาเท่านั้นนะคะ สิบแปดงวดรวดยังไม่เคยหลุดนะคะสำหรับสูตรนี้ ก็มีเลขเด่นอยู่หกตัวมันก็เดินดีอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้ววันที่หนึ่งสิงหาคม สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สูตรนี้จะเข้าได้อีกไหม จะมีตัวไหนที่มาในหลักหน่วยล่างไหม เราก็ไปลุ้นกันนะคะ สูตรทุกสูตรมีโอกาสหลุดและมีโอกาสที่จะไปต่อได้เท่าๆกัน ไม่การันตีว่ามันจะถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขอให้เพื่อนใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย จะถูกหรือจะผิดนั้นทุกอย่างพูดไปตามสูตรดิฉันไม่ทราบว่ามันจะถูกหรือจะผิดนะคะ ขอให้เพื่อนใช้วิจารณญาณแล้วก็ ก่อนที่จะตัดสินใจก็ดูให้ดีก่อนนะคะ ว่าตัวเองชอบหรือไม่ แล้วก็เลขเด่นที่ได้ความน่าจะเป็นมันมีมากน้อยแค่ไหนนะคะ เพราะว่า ตัวเลขที่พูดมาแต่ละตัวนี้เรานำมาจากสถิติย้อนหลังนะคะ เอาสถิติที่เกิดจากการนำมาใส่สูตรคำนวณ แล้วก็คิดถึงความน่าจะเป็นที่อาจจะเกิดขึ้นในงวดของวันที่หนึ่งสิงหาคมเท่านั้นนะคะ ดิฉันไม่ทราบว่า สี่ ห้า หก นี้จะเข้าจริงหรือไม่ จะเข้าหรือไม่เข้านั้นไม่ทราบนะคะ แต่ที่แน่ๆก็คือ สาม สูตรนี้มันชนกัน ก็คือ สี่ ห้า และ หก นะคะ ชนกันทั้ง สาม สูตร ถ้ามันเข้าทั้ง สาม สูตรแน่นอนตัวใดตัวหนึ่งต้องมาใน สาม สาม ตัวนี้นะคะ แล้วถ้าสูตรนี้มันครบ สิบ หน่วยอีก แล้วถ้าสูตรแต้มเข้ามันก็จะ สี่ ห้า สี่ หก หรือ สาม หก ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า นี่แหละนะคะ ก็ขอให้เพื่อนไปลองพิจารณาดูนะคะ ความน่าจะเป็นมันอาจจะ คำว่าความน่าจะเป็นมันอาจจะถูกหรือไม่ถูกก็ได้นะคะ แต่ว่าความน่าจะเป็นนั้น มัน ก็มีโอกาสและเปอร์เซ็นต์มากกว่าที่ มันไม่มีสถิติอะไรให้เราได้ดูเลยนะคะ แล้วคลิปหน้าก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามไว้สำหรับท่านผู้ชม ที่เข้ามาใหม่นะคะ ที่ยังไม่เคยได้ดูยังไม่เคยได้กดติดตามนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะคะว่างวดหน้า จะถูกหรือไม่นะคะ จะถูกหรือไม่หนึ่ง หนึ่งสิงหาเนี่ยนะคะ สี่ ห้า หก จะมาไหมหรือจะมาเลขรองก็คือ สอง สาม เจ็ด แปด หรือมันจะอยู่ในนี้ หลักสิบหน่วยจะอยู่ในนี้เลยนะคะสำหรับคลิปหน้านะคะ จะได้ลงหลักสิบล่างให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะ หลักสิบล่างจะลงมามาเทียบจับคู่กับหลักหน่วยและนี่แหละค่ะ เอามาจับคู่กับหลักหน่วย แล้วเราก็ไปเทียบชนกับแต้มว่ามันจะได้จริงไหม มันจะมาชนกับสูตรนี้ไหมนะคะ จะมีเป็น สี่ ห้า ห้า สี่ สาม หก หรือ เจ็ด ห้า นะคะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้เพื่อนได้ใช้ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกท่านจะเฮงๆปังๆร่ำรวยกันทุกคนในงวดของวันที่หนึ่งสิงหาคม หกสี่ สวัสดีค่ะ